ในความเงียบของพรรคภูมิใจไทยอาจารย์มองเห็นอะไรบ้าง
คือรอโอกาส แต่ที่ผ่านมานะ ค่อนข้างจะมั่นใจตัวเองว่า มาถูกทางแล้ว
ครับ
นะ เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยอย่างที่พูด เป็นพรรคที่จำนวนเพิ่มขึ้นทุกครั้ง
ครับ
นะไม่ได้แพ้พรรคที่ก้าวหน้าพรรคอื่นๆเลย นะในเวลาเดียวกันเนี่ยสวนี้เปลี่ยนฐานอำนาจ
ครับ
นะคนก็ว่า พูดง่ายๆวิ่งเต้นได้
ครับ ก็ถือได้ว่า มากอำนาจมากบารมี
เพิ่มขึ้นอำนาจต่อรองครับ
เพิ่มขึ้น ชั่วโมงนี้
ครับ
ทำไมภูมิใจไทยเป็นพรรคเดียวที่ทำการเมืองในลักษณะแบบนี้ได้อาจารย์
ไม่ใช่พรรคเดียว
เรียกว่าเป็นพรรคที่เติบโตขึ้นในการทำงานการเมืองแบบนี้ ทำไมภูมิใจไทยทำได้ ในขณะที่พรรคอื่นก็อยากทำแต่ไม่เติบโตเท่า
ไม่คือภูมิใจไทยเนี่ย คือภูมิใจไทยผมก็ไม่ทราบว่ามีดีอะไรนะ
ครับ
แต่ว่าพรรคคนที่เข้าไปอยู่กับภูมิใจไทยแล้วไม่ค่อยไปไหน ผิดกับเพื่อไทยเพื่อไทยกับพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อก่อน คนมันย้ายขยับกันนะเอาสุริยะสมศักดิ์เมื่อก่อนอยู่ที่ไหน ก็อยู่ไทยรักไทยนู่น
ครับ
อยู่พลังประชาชนนู่นแต่ตอนมาหลังกลับมาอยู่ที่ลุง
ครับ ลุงป้อม
พลังประชารัฐเลยไหม
พลังประชารัฐสามมิตร แล้วก็ย้ายไปอยู่เพื่อไทย
แต่ว่าลองดูบ้านใหญ่ใน ภูมิใจไทยที่ผมว่าไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ ก็อยู่แล้วอยู่เลย
อยู่แล้วอยู่เลยไม่รู้มีคาถามีมนต์อะไรผูกกัน
นะฮะอันนี้ก็ไม่มีใครตอบได้
ไม่ใช่ไม่มีใครตอบได้ก็เห็นคุณหนูนะ
กับ
พยายามตอบอยู่ เพราะประชาไทยเพราะ ภูมิใจไทยเนี่ย พูดกันตรงๆก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่มาอยู่ด้วย
นะฮะก็คือ ให้ความเป็นธรรมกับคนที่มาอยู่ด้วย
คือทั้งรับฟังทั้งอะไรให้โอกาสก็อย่าแบ่งกระทรวง
คืออะไรก่อน ไอ้คำว่าให้ความเป็นธรรมเนี่ย
ก็ยุติธรรมอะไรเงี้ย
อ๋อครับ